ส่องความสวยภรรยากันจอมพลังดีกรีนางงามกว่าพันเวที ล่าสุดหมิว ลลิตาภรรยาคนสวยของกันจอมพลัง ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าตัวเองจะหวนกลับสู่การประกวดนางงามอีกครั้ง โดยมีเป้าหมายที่จะพูดเรื่องประเด็นสังคม โดยเธอจะลงประกวดเวทีมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สำหรับหมิวเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ทั้งสวยและหุ่นดีสุดๆ แถมยังผ่านการประกวดนางงามมาแล้วหลายเวที ซึ่งเวทีที่หลายคนจำได้คือเวทีมิสแกรนด์นั่นเอง และวันนี้ทางทีมงานได้นำภาพของหมิวมาให้ได้รับชมด้วย บอกเลยว่าสวยไม่ธรรมดาจริงๆ ทำเอาแฟนนางงามจับตาเมื่อหมิวลลิตา หงสมัต คุณแม่ลูกหนึ่งและพ่วงดีกรีภรรยาคนสวยของกันจอมพลัง ได้ประกาศเตรียมหวนคืนสู่เวทีนางงามอีกครั้ง กับการสู้ศึกชิงตั๋วไปจักรวาล ในนามสายสะพายไทยแลนด์บนเวที Miss Universe Thailand 2024 เรียกได้ว่าเธอจะเป็นผู้เข้าประกวดอีกหนึ่งคนที่น่าจับตา เพราะนอกจากความสวยระดับล่ารางวัลมาหลายเวที มีตำแหน่งทุกที่ที่ไปประกวด เธอยังเป็นภรรยาคุณแม่ และเป็นเบื้องหลังสำคัญของสามีในการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับความทุกข์ร้อน ทวงคืนความยุติธรรม สตอรี่ฉ่ำจับใจกรรมการแน่นอน